Share case. สวยบอกต่อ
สวัสดีค่ะพบกับสายสืบบาโคนี่เลดี้เจสสิก้าเช่นเคยค่ะ ค่ะวันนี้เจสสิก้าก็มีเรื่องราวดีๆมาพูดคุยในรายการค่ะทุกครั้งก็จะมีผู้ใช้จริงเห็นผลจริงกับผลิตภัณฑ์ของบาโคนี่ที่จะมาร่วมพูดคุยในรายการแล้วก็ตอนนี้นะคะตั้งแต่ออกอากาศไปเนี่ยก็มีหลายๆท่านโทรมาสำรองสิทธิ์ที่หมายเลข1794กันมากมายเลยทีเดียวค่ะแล้ววันนี้ก็มีอีกหนึ่งท่านนะคะที่จะมาพูดคุยเป็นแบบ Exclusive กับเจสสิก้าเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณริช
สวัสดีค่ะ
ดิฉันเรียกชื่อถูกหรือเปล่าคะคุณริช
ถูกค่ะ
คุณริชนะคะคุณริชก็ดูรายการ HisoPerfect ใช่ไหมคะ ไม่ทราบติดตามรายการมานานหรือยังคะ
ใช่ค่ะ ก็ได้สักระยะหนึ่งค่ะ
ค่ะเดี๋ยวขอถามหน่อยตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วเอ่ย
อายุ22ค่ะ
อายุเพียงแค่22 ปีเองนะคะค่ะคุณริชก็มาจากกรุงเทพใช่ไหมคะ
ค่ะ
ที่ได้บอกเจสสิก้ามาอยู่เขตอะไรคะ
บางพลัดค่ะ
ก่อนที่จะมารู้จักกับผลิตภัณฑ์ของบาโคนี่ก็ได้ลองใช้ยี่ห้ออื่นๆมาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ทราบเป็นอะไรคะตอนนั้น
เป็นผื่นตรงใบหน้าค่ะแบบว่ามันแดงๆนิดนึงอะค่ะสองข้าง
เป็นผื่นสองข้าง
ใช่
ตรงบริเวณแก้มใช่ไหมคะ
แก้มใช่
ตอนนั้นเรารู้สึกยังไงคะ
รู้สึก
เครียด
ใช่แบบ
ต้องเครียดสิ
เครียดมากไม่กล้าออกนอกบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เนาะ แล้วก็เราก็ได้เสียเงินไปแล้วเนาะแล้วผลที่ได้รับก็ทำให้เราหน้าเห่อซึ่งไม่ควรจะเกิดขึ้นเลยอันนี้เจสสิก้าเข้าใจดีนะเพราะเวลาที่เราลงทุนอะไรลงไปเนี่ยเราก็อยากได้ผลลัพธ์ที่ดีแล้วรู้จักกับผลิตภัณฑ์ของบาโคนี่ได้ยังไงเอ่ย
จากทีวีอะค่ะ
ได้ดูทีวีที่บอกเจสสิก้ามาหลังไมค์บอกว่าใช้ตามคุณแม่ใช่ไหมคะ
โทรทัศน์ ใช่ค่ะ
ตอนนั้นคุณแม่เป็นอะไรบ้างคะที่ผิวหน้า
ก็ พวกริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีขึ้น
ริ้วรอย นะคะคุณแม่อายุเท่าไหร่แล้วคะ
50กว่าค่ะ
ผู้หญิงวัย 40-50 ก็ค่อนข้างอายุมากเหมือนกันก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับผิวหน้าโดยเฉพาะเรื่องของริ้วรอยเป็นอันดับหนึ่งใช่ไหมคะแล้วหลังจากที่คุณแม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของบาโคนี่เนี่ย
ค่ะ
เราได้สังเกตแล้วเห็นความเปลี่ยนแปลงชัดเจนยังไงบ้างคะ
ก็ริ้วรอยน้อยลง
ริ้วรอยน้อยลงประมาณกี่สัปดาห์ได้คะถึงจะเห็นผล
ก็ ไม่นานนะคะประมาณ2 สัปดาห์
2 สัปดาห์แค่นั้นเองผิวหน้าของคุณแม่ก็ดีขึ้น
ค่ะ
วันนี้นำถุงดำมาด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถุงดำภายในถุงดำก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่คุณริชเคยใช้มาแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วไม่ค่อยเห็นผล
ค่ะ
ไม่ค่อยประทับใจวันนี้ทางคุณริชก็ แบกความหวังใหม่กับทางบาโคนี่ใช่ไหมคะมั่นใจมากน้อยแค่ไหนว่าถ้าใช้บาโคนี่แล้วผิวหน้าจะดีขึ้น
ก็ ตอนนี้ให้ไป80%ก่อนละกัน
ใช่ค่ะ ก็ต้องลองด้วยตัวเองท้าพิสูจน์ด้วยตัวเองนะคะแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยคนใกล้ตัวของเราก็คือคุณแม่ใช่ไหม
ค่ะ
คุณแม่เห็นผลอย่างชัดเจนแล้วนะคะ ค่ะวันนี้คุณริช ดิฉันเรียกชื่อคุณริชถูกนะคะ คุณริชเนี่ยก็ได้นำถุงดำมาด้วยมาให้เจสสิก้าดูข้างในถุงดำนี้ก็มีผลิตภัณฑ์ที่ทำให้ คุณริชของเราเนี่ยช้ำใจค่ะคุณผู้ชมข้างในเนี่ยมีอะไรบ้างเอ่ย
ครีมบำรุงผิวอะค่ะแล้วก็รักษาสิว
ครีมบำรุงผิวแล้วก็
รักษาสิว
ครีมรักษาสิวครีมแต้มสิว
ค่ะ
ตอนนั้นก็คือว่าตอนนี้ยังเป็นวัยรุ่นอยู่เลยเนาะฮอร์โมนก็เปลี่ยนแปลงก็เป็นสิวได้ง่ายเหมือนกันก็พยายามเสาะแสวงหา แต่ก็ไม่ได้ผลเนาะ
ใช่ ค่ะ
นะคะวันนี้คุณริชก็นำถุงดำถุงนี้มาโยนทิ้งที่บาโคนี่นะคะพร้อมกับความหวังใหม่กับบาโคนี่ค่ะ
บาคอนี่
ค่ะคุณริชคะอยากให้ฝากถึงคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่เนี่ยทราบไหมคะว่าบางคนนะคะดูรายการมา 2-3 ปีดูอย่างเดียวไม่มีประโยชน์ค่ะถ้าจะมีประโยชน์ต้องทำยังไงคะ
ก็ให้ลองมาทดลองใช้ดูอะค่ะ
ค่ะ
ว่าเห็นผลมากแค่ไหนเพราะว่าที่มาทดลองใช้ก็เพราะว่าเห็นผลมาจากแม่อะค่ะถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ได้เห็นแม่ก็อย่ามัวแต่อยู่ที่บ้านเลยค่ะก็ลองมาทดลองใช้ดูจะได้
คุณแม่เนาะ
หน้าดีขึ้น
ค่ะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็ ต้องรีบตัดสินใจแล้วนะคะถ้าใครตัดสินใจไวเนี่ยก็สวยไวใสไวแต่ถ้ามัวแต่ชมรายการอยู่แน่นอนว่าไม่เกิดประโยชน์อะไรทั้งสิ้นเลยค่ะโทรมาได้ที่1794ลองสอบถามข้อมูลจาก call center ของเรานะคะทุกคนเนี่ยยินดีที่จะให้คำปรึกษาในเรื่องของผิวพรรณนะคะแล้วก็แนะนำผลิตภัณฑ์ต่างๆให้รู้ว่าตัวไหนใช้ยังไงนะคะเพราะฉะนั้นโทรไปเลยค่ะ1794ค่ะวันนี้เจสสิก้าก็ต้องขอบคุณคุณริชด้วยนะคะที่มาร่วมในรายการวันนี้คุณริชก็ได้รับ เซต member จากทางบาโคนี่นะคะมูลค่า 3,850 บาทฟรีค่ะพร้อมกับเป็นสมาชิก VIP ของเราตลอดชีพด้วยค่ะ ค่ะอย่างที่เจสก้าบอกไปว่าอย่ามัวแต่ดูรายการอยู่นะคะใครที่กำลังมีปัญหาเกี่ยวกับผิวหน้าไม่ว่าจะเป็นใบหน้าหมองคล้ำปัญหาสิวฝ้ากระจุดด่างดำผิวหย่อนคล้อยเนี่ยทุกปัญหาแก้ไขได้ค่ะถ้าหากว่าคุณลองมาใช้ผลิตภัณฑ์จากบาโคนี่ค่ะโทรไปเลยค่ะที่หมายเลข1794ค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะมาร่วมพูดคุยกับทางเจสสิก้าในช่วงนี้นะคะก็เช่นกันโทรไปสำรองสิทธิที่หมายเลข1794และคุณผู้ชมก็จะได้รับสิทธิพิเศษต่างๆมากมายค่ะวันนี้เจสสิก้าต้องลาไปก่อนพบกันครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อ๋อตัดสินใจใช้เพราะว่าคุณแม่ใช้และเห็นผลนะคะก็เลยอยากเห็นผลบ้างคนที่ยังไม่ลองใช้ก็มาลองใช้ดูค่ะแล้วหน้าคุณจะได้สิ่งที่คุณต้องการค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ทั้งที่เป็นสมาชิกของบาโคนี่แล้วนะคะ และหลายคนที่ยังลังเลใจอยู่ ยังไม่ตัดสินใจสมัครเป็นสมาชิก ตอนนี้ทางรายการไฮโซเพอร์เฟคก็เปิดโอกาสให้ทุกคนที่สนใจ อยากจะมาร่วมพูดคุยกันในรายการแบบชิลๆถึงประสบการณ์ที่ได้รับจากผลลัพธ์ที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของบาโคนี่โดยจะได้รับสิทธิพิเศษต่างๆ มากมาย กรณีนำรูปก่อนและหลังใช้ผลิตภัณฑ์มาพูดคุยในรายการ รับทันทีส่วนลดถึง 70%สำหรับการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ 2 ชิ้น พร้อมรับ VIP card พร้อมลายเซ็นพิธีกรทั้ง 3 ท่าน และลายเซ็นจากคุณนาตาชาค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิก ทางรายการก็ขอท้าให้คุณพิสูจน์ พร้อมร่วมพูดคุยในรายการ โดยจะได้รับสิทธิพิเศษสมัครสมาชิกฟรี พร้อมรับผลิตภัณฑ์เซ็ต member มูลค่ากว่า 3,850 บาทฟรี และยังได้รับโปสเตอร์ของคุณนาตาชาเป็นที่ระลึกอีกด้วยค่ะ สนใจร่วมพูดคุยในรายการติดต่อมาได้ที่สายด่วนบาโคนี่หมายเลข 1794 นะคะ
Share case. สวยบอกต่อ